ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pi Fund Pick นะครับ วันนี้น้องแบงค์จะมาคุย เรื่องของกลยุทธ์
กลยุทธ์
การลงทุนในกองทุนรวม จัดพอร์ตกองทุนรวมนะครับแล้วก็รวมถึงอัปเดตสถานการณ์ซึ่งดีมากเลย
ครับ การตลาด
ผมชอบตรงที่ว่าอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจ
อ่าฮะ
โลกแล้วก็อัปเดตตลาดหุ้นทั่วโลกให้เราได้เห็นภาพกว้างๆกันว่าคนอื่นเนี่ยเขาไปกันถึงไหนละในขณะที่ไทยเนี่ยเดี๋ยวเราถึงไหนกันนะครับอ่ะขอเชิญน้องแบงค์ครับวันนี้จะคุยเรื่องอะไรกัน
ครับ โอเค ได้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมามาดูชื่อตอนก่อน
ชื่อตอนมาครับว่าแล้วกูจะเหลืออะไรให้กูซื้อ
<laughs>
แล้วจะ
ชื่อตอน
อะไรพี่
แล้วจะเหลือความหวังอะไรให้ผม แล้วจะเหลือความหวังอะไรให้ผม
<laughs>
ชื่อตอนแรดฟอร์ดไปแล้ว
ลงทุน
แล้วพอไป
เอ
ไปแล้วนะนี่อัปเดตก่อน
อเป็นไงล่ะดีก็เหมือนกันไม่ต้องมานั่งอย่างนี้นะครับแต่ก็ชนะแมนซิตี้นะเออลืมแสดงความยินดีไปขอขอขอ
แรดฟอร์ดไปแล้ว
อืม
ขอขอยินดีด้วยนะครับที่คุณช่วยช่วยถ่วงคู่แข่งผม <laughs> ตอนนี้เหลือเชลซีอยู่คนเดียวนะที่เหลือ
เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการ
เชลซีเนี่ยไป
เหลือเชลซีเนี่ย
ให้
มานี่ใช้ได้นะ
คุณผมว่าความหวังหมู่บ้านเลยนะ
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวส่งอา
จัดการเชลซีให้
เออ
มาเดียโลไป
เอา
แต่คือถึงแม้ว่าตลาดหุ้นไทยจะดูสิ้นความหวังหาหุ้นลงทุนยากแต่มันก็ยังคงเป็นการลงทุนแบบ
ครับ
bias คือเรายังต้องลงทุนในหุ้นไทยอยู่ถึงแม้ว่าอ่ะจะลงสักครึ่งหนึ่ง
แอดอยู่ ผมไบแอดเนาะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในหุ้นไทยมันก็ต้องมีบ้างแต่อันนี้แหละครับรายการนี้แหละครับที่จะมาให้ท่านเห็นโอกาสของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ
ครับ ครับ จริงๆ background ข้างหลังนี่เป็นรูป เอฟ วัน นะ
ฮะ
เอฟ วัน
รถเหรอครับ
เอฟ วัน
เพราะว่าอยู่ในอยู่ในอยู่ในสนามแข่งอยู่จริงๆ
Direction clear
direction น่ะเคลียร์อ่า direction ในที่นี้คือ
คือกูต้องขับไปทางนี้แหละถึงแม้จะรู้ว่าโค้งไปโค้งมาแค่ไหนอ่าแต่ล้อจะหลุดหรือเปล่า
<laughs> ใช่ ครับ ก็เลยขึ้นจะชื่อตอนก่อนแต่จริงๆในยะมันคืออย่างกี้อย่างที่พี่กวีแล้วก็เหน่งเล่าให้ฟังไปก็คือทิศทางของทางเฟดเนี่ยคือมันขาลงแหละ
อืม ครับ
นะแต่ว่าด้วยเงินเฟ้อที่ออกในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันดูเหมือนขาดพัฒนาการ
อืม
เพราะว่าถ้าดูในไตรมาสที่สามเนี่ยเงินเฟ้อมันลงสวยเนาะแต่ถ้าดูเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเริ่มย่ำและ
ครับ
เร่งด้วยซ้ำ
อืม
นะครับก็ทำให้มีการปรับความคาดหวังในการลดดอกเบี้ยเนี่ยที่ดูเหมือนจะนะครับช้าขึ้นนะครับปริมาณไม่ได้เยอะเท่ากับตอนแรกที่คาดนะตอนพีคๆเนี่ยเราจำได้นะสองพันยี่สิบห้า ตอนอันอัน unemployment ออกมา สี่จุดสี่ เนี่ยตอนนั้นตลาดคิดไป ห้าหก ครั้ง
อืม
อืม
ปัจจุบันเหลือสอง
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ตอนเนี้ยไอ้ direction น่ะชัวร์
อืม
แต่เรื่องของความเร็วในการลดอันนี้เริ่มจะไม่แน่ใจละเหมือน
อืม
ครับ
เหมือนรถที่เข้าโค้งอยู่
อืม
<laughs> จะแหกโค้งเปล่านะครับ
อืม
อันนี้ก็คือรูปที่อยู่ข้างหลังนะครับแต่ว่าในยะตลาดจากจุดนี้เองเนี่ยจริงๆมันก็ น่าน่าคิดนะเพราะว่าดูจากภาพนี้ก่อนว่าไอ้ตัวเงินเฟ้อที่บอกว่าโอเคมันก็ ขาดพัฒนาการนะครับเพราะว่าใช่เพราะว่าแม้ว่าจะตามคาดคือมันโตถ้าเดือนเทียบเดือนนะครับทั้งตัวเงินเฟ้อทั่วไปกับเงินเฟ้อที่เป็นตัวพื้นฐานเนี่ย
มันยาก ครับ
มันก็ตามคาดแต่มันยังโตอยู่มันสัก
อืม
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเทียบปีนี่คือมันก็ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะก็ถือไม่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 เบานะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อย่างไรก็ตามในในภาพตรงนี้เนี่ยจุดดีมันก็พอมีนะครับตรงที่ว่าไอ้พวก shelter cost เดือนนี้มันเริ่มปรับลง
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่ทำให้ขึ้นรอบนี้เป็นเรื่องของพวก good กับ service นะครับซึ่งก็สะท้อนเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยก็ยังมีโมเมนตัมที่พอไปได้นะแต่อาการหุ้นเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับเพราะว่าพอตลาดคาดว่านะครับจะลดดอกเบี้ยได้น้อย
อืม อืม
คนเนี่ยกลับไปเล่นอะไรที่ชัวร์
ครับ
หมายความว่าไอ้ตัวที่เป็นก่อนหน้านี้ธีมพวกตัวเล็ก small cap
อืม
อันนี้โดนนะครับแล้วก็ธีมอื่นๆที่แบบ
ไอ้ที่ชัวร์นี่คือบิตคอยน์เหรอ
ไป <laughs> นั่นน่ะสิก็คือ Bitcoin นี่ก็อาจอาจ จะ new high เวอร์มากนะฮะ
New high เลย ผมว่าจริงๆกับ Trump ก็มาเนี่ยหนึ่งคือบอก Trump จะสนับสนุนบิตคอยน์สองคือ
Bitcoin
อีกอันหนึ่งก็คือดูย้อนแย้งมากนะคือคนก็ไม่ไว้ใจทรัมป์
ไม่ใช่ครับ
กูเลยถือบิตคอยน์
Bitcoin
<laughs> คือคือแบบจะดีใจดีไหมวะเนี่ยอืม
ใช่ครับ ครับ ซึ่งแต่ว่าภาพใหญ่ก็คือค่อนข้างแช่ในตัวเลขแต่ว่าในมุมแสงสว่างที่ดีในรอบนี้คือเรื่อง
ครับ
shelter cost
อืม
ซึ่งปกติลงยากแต่ลงรอบนี้นะครับแต่ตัวที่ขึ้นรอบนี้กลายเป็นพวกรถมือสองพวก
ครับ อืม
ราคาสินค้าที่เกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเงินเฟ้อนะครับอย่างที่ทางพี่กวีแล้วก็เหน่งเล่าก็คือลงแหละลงแน่แหละแต่ลงช้าหน่อยนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยก็เหมือนกับ
อืม
front load นะครับหรือว่าปรับ มุมมองความคาดหวังในการลดดอกเบี้ยเนี่ยที่ค่อนข้างเข้มงวดไปแล้วนะครับก็ถ้า
อืม
message ของรอบนี้อย่างเฟดนะครับรอบนี้ถ้า dot plot ไม่ได้ hawk hawk ในที่นี้หมายความว่าไม่ได้ออกมาในเชิงอย่างเช่นปีหน้าลดครั้งเดียวตลาดคงตกใจไม่ได้มากแล้วเพราะว่าปัจจุบันถ้าดูนะครับตัว
อืม
market imply rate ปีหน้าเขา price ไปสองครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นการประชุมรอบนี้
อืม
เดือนธันวาลดแน่ๆนะครับยี่สิบห้าสตางค์แต่
ครับ
message สำคัญคือเรื่องของอ่าพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้แหละ อืม
ดูเรื่องของ economic projection ดูเรื่องเงินเฟ้อด้วยซึ่ง
ครับ
เชื่อนะครับว่าอาจจะน่าจะ in line กับที่ตอนตอนนี้ตลาด price ไปแล้วแต่ว่าในทางกลับกันนะ ถ้าออกมาเหลือ cut ครั้งเดียวเลยโอ้โหนี่
โอ้โหนี่ยับเลยนะ
ชิบหายนะครับ <laughs> ชิบหายแน่นอนจริง
ชิบ ชิบ
เอาละเริ่มหยาบ
เอาละเริ่มละ
ชิบหายแน่นอน
ไอ้แบงค์เริ่มหยาบแล้วเว้ย
เริ่มเริ่มเริ่มได้พี่กวีแล้ว
เอาละโอเคโทษครับ
เริ่มทำตัวไม่ดีแล้ว
ก็ ก็จะอาจจะทำให้พวก small cap นะครับอ่าที่โดนอีกนะแต่ว่าทางกลับกันนะสมมติ
โดนอีก อืม
message ออกมาดู soft ขึ้นหมายความว่าต่ำกว่าสองครั้งเป็นสามครั้งเนี่ยกลุ่มที่เป็นอ่าก่อนหน้านี้ที่ชะลอไป
อืม
small cap หรือว่าหุ้น sector อื่นๆที่ไม่ใช่พวก large cap tech ก็จะกลับมาได้
ครับ
นะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามในในในสัปดาห์นี้นะครับส่วนถ้าดูเรื่องอื่นๆนะเฟดจริงเขาก็ค่อนข้างใบ้มาก่อนนี้แหละว่าไอ้ธันวานี่ลดแน่ๆแต่ต่อจากเนี้ย นะครับคือก็เหมือนกับเป็นดูดูจาก message ที่ออกมาแต่ละท่านเนี่ยเขาก็บอกว่าเริ่มระมัดระวังละ
ครับ
เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งถ้ามองในเชิงของเรื่อง politics อันนี้ก็สำคัญนะเมื่อกี้พี่กวีเล่าให้ฟังพอ
อืม
Trump มาเนี่ยความไม่แน่นอน บนความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนอยู่ดีนะครับเพราะว่า
แล้วตอนนี้การเมืองในยุโรปก็แย่
ครับ แย่ด้วย คือ
นายกของเยอรมันก็ไปแล้วเลือกตั้งใหม่ฝรั่งเศสก็ตามมาติดๆจะตามมาติดๆของไทยเราก็
ไปแล้วใช่ ฝรั่งเศสก็ ยังลุ่มๆดอนๆครับ ซึ่ง
ก็ยังอยู่ครับยังอยู่
ยัง
ก็ยัง
อยู่
ยังอยู่
ลุ่มลุ่มดอนดอน
เหมือนเดิม
ยังอยู่ยังอยู่
ลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่เหมือนกัน
อ่าใช่อย่างเฟดเนี่ยเขาจริงๆอีกเหตุผลหนึ่งนะถ้าไม่นับเรื่อง econ ถ้ามองในเชิง politics เขาก็เหมือนอาจจะรอเรื่องนโยบาย tariff แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ
อืม
immigrant
ครับ
เพราะ immigrant เนี่ยจะกระทบต่อเรื่องของภาคการจ้างงานแล้วก็ตัวเรื่องของ wage growth ซึ่งจะนำไปสู่เรื่องเงินเฟ้อของภาคบริการ
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกไอเดียหนึ่งซึ่งทำไมเขาถึง อาจจะไม่ต้องรีบลดนะครับดูท่าทีนโยบาย ประกาศออกมาก่อนนะครับก็เป็นอีกอีกนัยยะหนึ่งส่วนอ่าอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าเยเลนเขาจะไปละ
อืม
ฝากถึงคุณเบสเซนนะจำได้เบสเซนที่เขาเป็นอ่า hedge fund ลูกน้องเก่าโซลอสนะครับแต่แต่เยเลนเนี่ยก่อนไปเขาก็แบบมีการฟูมไฟล์นิดนึงบอกว่า
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกผิดหวังมากก่อนหน้านี้ที่เขารู้สึกว่าทำได้ไม่ดีคือลดการขาดดุลทางการคลัง
อืม
แต่ถามว่าจริงคุณจะลดได้หรอ เศรษฐกิจเขาก็ฉีดมาขนาดนี้เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเวลาเขาไปก่อหนี้เนาะแล้วเขาก็อ้างว่า
ใช่ อืม
หนี้แม้ว่าจะเยอะขึ้นแต่ว่าถ้าเทียบกับ จี ดี พี ก็ยังพอไปวัดไปวา
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าที่มันโตได้เรื่อยๆสำหรับทางอเมริกานะครับแต่ว่า ก็จริงๆสถานการณ์คลังของเขาก็แอบสูง
ครับ
แล้วก็รอบนี้แม้ว่าคุณเบสเซ่นมาถ้าย้อนกลับไปคือตองสาม
อืม
สามสามสามตรงนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะทำไม่ได้จริงเนาะ
ใช่จริง
อ่าอืม
ตลาดคาดหวังไปแล้วไง
ใช่แต่ก็ต้องดูนะว่าทำได้จริงหรือเปล่า
เนี่ยผมยังสงสัยเลยว่ายูเครนกับรัสเซียจะเลิกรบกันได้จริงเหรอ เนี่ย
อืมใช่ครับ อันผมว่าอัน
และซีเรียเนี่ยเขาทิ้งเพราะอะไร ก็เป็นตั้งการตั้งคำถาม
ซีเรียนี่ ครับ
ที่น่าคิดนะคือมันไม่สามารถหรอกถ้าเขาถ้าเขาไม่ทิ้งอ่ะภายในสองวันแล้วคุณบุกเข้าตัวเมืองหลวงเลยอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกเขาอยู่ครองอำนาจมาห้าสิบปี
ครับ ใช่ครับ ใช่
ถ้าไม่บอกให้เขาออกมาเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เอออันเนี้ยอันเนี้ยก็เลยไม่รู้ว่าซีเรียเกมมันเป็นยังไงไง
อันตรายเนาะ เกมเป็นไงไม่รู้แต่ที่น่าอิสราเอลยึดยึดเพิ่ม
อืม เออถึงบอกว่าเปลี่ยนเป็นเป็นทรัมป์เนี่ยอะไรหลายๆอย่างมันดูเหมือนแบบ
<laughs> ตรงนั้นมันก็แปลกมาก
งงใช่ไหม
มันเปลี่ยนมัน
งงง
geopolitical มันดูงงๆจริงๆอ่ะเรื่องอันนี้เป็นความเสี่ยงในปีหน้านะครับอันนี้เราก็ฝากเอาไว้นิดนึงแล้วกันเมื่อกี้นอกจากเรื่องความเสี่ยงเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องของการขาดดุล
ครับใช่ครับ
ของประเทศอเมริกามันจะเป็นการสร้างหนี้ทำสถิติ
ครับ
new high
ครับ
คือคือเราเห็นแต่หุ้น new high นะ
อืม
แต่ไปดูหนี้ภาครัฐของอเมริกาด้วย
ก็หายอยู่นะ
นั่นก็ new high เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ตลาดหนึ่งที่ เล่ามาฟังช่วงหลังตลอดคืออินเดีย
อินเดียขายกล้วยเหรอครับเน้นกล้วย
ซึ่งอินเดีย <laughs> อันนี้เน้นแบบ local local ครับซึ่งจริงๆอ่ะอินเดียในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย
กล้วยเรือยมาเชียว ครับ
ทั้งเชิงตลาด เริ่มดูที่จะไปต่อไม่ไหวละนะครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดู
ครับ
จี ดี พี เนี่ยเริ่มไม่ deliver
เหมือนจีนละเออเริ่มคือมันแต่แหมก็เขาเจ็ดเปอร์เซ็นต์แปดเปอร์เซ็นต์คุณจะให้เขาไม่ได้ทุกปีก็คงยากใช่เหลือหกครับ
คล้ายๆละ ใช่ อันนี้เหลือ หกจุดห้า แล้วก็ประเด็นคือที่อื่นนะแนวโน้มมันเป็นดอกเบี้ยขาลง
อืม
นะครับแต่อินเดียจริงๆก็อยากจะลงนะ
ครับ
แต่เงินเฟ้อไม่ลงไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพราะนักลงทุนไทยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมามีหลายๆที่เขาคอไป
มันลงไม่ได้ ใช่ใช่
แต่ว่ารอบที่ผ่านมานะครับการประกาศ earnings เนี่ยเพิ่งเอาลงนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนตัวมองว่าอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะว่า
อืม
เรื่องที่โตมา สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยก็คือเรื่องของการลงทุนจากทางภาครัฐ แต่รัฐบาลที่เลือกได้รอบใหม่โมดีมันไม่ได้แข็งเหมือนรอบก่อนหน้า
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนะครับการลงทุนจากภาครัฐนี่อาจจะเบาลง
ครับ
ก็เป็นตัวที่ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ long term ก็พอไหว แต่ก็รอให้ราคาเนี่ยมันหย่อนมากว่านี้หน่อยนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญ แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยไม่ได้ด้วยนะครับ
ครับ
เงินเฟ้อสูงมากนะครับในฝั่งของอินเดีย
อืม
อันนี้ก็หยิบมาเล่าให้ฟังทีนี้ถ้าดูในเชิงกลยุทธ์นะครับภาพนี้ตราสารหนี้ชัดนะผ่านไป week เดียว สิบ สิบ ปีนี่ขึ้นมา สี่จุดสี่
ครับ
นะครับ แล้วก็ทำให้อ่ายิวของตัวพันของตราสารหนี้ทุกประเภทเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้น
ครับ
แต่จุดที่ไฮไลท์คือพวก Agency เอ็ม บี เอช เพราะว่านักลงทุนไทยลงเยอะนะครับผ่านตัวของตัวพิมโก
อืม
ซึ่งจังหวะที่ยิวเร่งตัวขึ้นมาเนี่ยเท่าที่เช็คนะครับ performance ก็จะเจอผลกระทบไปนะครับประมาณสักหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งในแง่ดีเขาอย่างที่บอกว่าอย่างพวกพิมโกเนี่ย duration เขาไม่ยาวนะก็อาจจะผลกระทบไม่ได้เยอะ
อืม
แต่คนที่สมมติช่วงปลายปีตรงนี้นะครับออยากจะลงทุนอะไรที่รู้สึก safe หน่อย
อืม
ตราสารหนี้นะครับกองทุนที่เกี่ยวข้องกับตัวพิมโกมีหลายตัวในตลาดนะครับอย่างเช่นของ
ครับ
ยู บี ก็จะมีพวก ยู จี ไอ เอส นะครับของ Eastspring ก็มีพวก อี เอส จี Income กรุงศรีก็จะเป็น
อืม
เค เอฟ เอส Income นะครับอันนี้ก็สามารถลงทุนเพื่อ lock in อยู่ได้ เพราะภาพยาวๆในตราสารหนี้มันก็ค่อนข้าง safe แล้วก็ถ้าวิวเชื่อว่าปีหน้าความผันผวนจะเยอะ ลงตราสารหนี้ก็อาจจะเป็น safe haven ได้นะครับ แล้วยิวปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งส่วนถ้าเป็นหุ้นเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างแพงจริง แพงแพงในทุกสัดส่วนเลยนะครับ โดยเฉพาะฝั่งที่เป็นอเมริกานะครับแล้วก็อินเดียอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนาะแพง
อินเดียก็แพง
มี
เวียดนามถูกสุดเลย
อ่าเวียดนามประเด็นเดิมก็คือเป็นเรื่องของ frontier market นะครับแล้วมีเรื่องของ
เออน่า
liquidity premium
ทำไมเขาไม่ขนาดมีคนไปลงทุนเยอะแยะขนาดนี้ทำไมไม่เป็น emerging market สักทีเนาะ
ต้องรอปีหน้า จริงๆ อย่างที่เคยเล่ารอบที่แล้วว่าตั้งแต่สมัยอยู่บลจ
อืม ครับ
จะออกกองเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเขาก็เล่นประเด็นนี้
อืม แต่วันนี้ก็ยังไม่
นะครับ
ผมผมจำได้
เข้า
ไม่ได้เข้า
คุยกันมาสี่ห้าปีแล้วประเด็นเนี้ย
ได้
จะเข้าจะเข้าเนี่ย
คือสมัยก่อนมันจะ
มันต้องมีเหตุผลอะไรอะ
มันจะมีอย่างนี้ครับ ถ้า index สมัยก่อนคือเอ็ม
ขนาดตลาด
เอส ซี ไอ เขาติดเกณฑ์ข้อหนึ่งเรื่อง foreign limit foreign limit หมายว่านักลงทุนต่างชาติใน
อ่า
sector ที่สำคัญอย่างพวก finance เนี่ยโอ้โหแบบ
อีกส่วนหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะมาตรฐานทางบัญชี
นะครับ อ่ะถูกต้องครับ อันนี้ด้วย
อันนี้ชัดเจนมากแล้วเวียดนามไม่เปลี่ยนด้วยนะ
ครับ ครับ
ไม่ยอมผม ผมก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ตะขิดตะขวงใจผมอยู่นะ
ใช่ครับ
ทำไมเวียดนาม ไม่เลือกที่จะแบบปรับโครงสร้างการทำบัญชีครั้งใหญ่ไปเลยแล้วก็ให้มาตรฐานมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาเวียดนาม
ครับใช่ใช่ ครับผม ซึ่งในในช่วงหลังเนี่ย สมัยก่อนเข้า Index Emerging เนี่ยเขาจะดูกับ เอ็ม เอส ซี ไอ ที่เดียวเนาะแต่ช่วงหลังที่พอได้ลุ้นหน่อยคือทางของตัว
อืม ฟูซี่
ฟุตซี่ พอ ฟุตซี่เนี่ยไม่มีเกณฑ์เรื่องของตัว foreign limit นะครับจะเข้าง่ายกว่า
แต่มันก็ติดมันก็แต่มันก็จะติดเรื่องอะ turnover
turnover ด้วย
ในตลาดเวียดนามสภาพคล่องในตลาดเวียดนามรวมถึงการ
ครับ ครับ
อ่าเปิดเผยข้อมูล
คือส่วนตัว ปลายทางอ่ะคิดว่าไปถึงแหละแต่เรื่องของจะได้ปีนี้ปีหน้าเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อที่เวลานักวิเคราะห์เขาให้เท่าไหร่
อืม อืม
หมายถึงในในส่วนที่เป็น local เขานะใช่
ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ เอ็ม เอส ซีไอ
ใช่ แล้วก็ถ้าจะเข้าได้ก่อน คงจะมองเป็น FTSE มากกว่า แต่เขาตอนนี้เขาก็ขยับไปเรื่อยนะ ตอนแรกว่าจะเข้าปีนี้
อืม
แต่ล่าสุดก็ปรับไปปีหน้าซึ่งเป็น
ครับ
story เดิมๆเจอมาเป็น สิบ ปีละแบบนี้นะครับ
อืม
ก็คิดว่าสุดท้ายคงถึงแหละ แต่เรื่อง timing เนี่ยคาดเดายากกับอะไรที่เป็น geopolitics นะครับ
อืม
พวกนี้แต่ว่าที่แน่ๆก็ในเชิงของตัว valuation มันถูก แต่มันถูกด้วยเหตุผลของตัวมันคืออคนต้องการพรีเมียมเนาะเวลา liquidity มันน้อย
ครับ
มันก็อาจจะกดในเชิง พี อี ให้ต่ำลงนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพในส่วนของตัวหุ้นนะครับ ในทีนี้สรุปในตัวกลยุทธ์นะครับ เรามองว่าตัวตราสารหนี้ก็เข้าได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ yield มันก็ผันผวนนะนะครับ
ครับ
แต่เราดู message Fed คืนนี้คืนพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าก็สามารถลงทุนได้ยาวๆสำหรับตัวที่เป็นตัว ยู จี ไอ เอส พวกนี้นะครับที่ลงผ่านพิมโก้
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างชอบอยู่นะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวหยิบมาพูดอีกกองหนึ่งคือ
อืม
พวก High Yield ก็เพิ่มทางเลือกนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องผสมผสานกับตัวที่เป็น core อยู่แล้ว ส่วนหุ้นแน่นอนเราดู message คืนนี้เลย ถ้าไม่ได้เขาเรียกว่า hawk หรือว่ามี dot plot ที่แบบว่าลดแค่หนึ่งครั้งเนี่ย
อืม
เราเชื่อว่าภาพของ earning broadening out จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง แต่ทางกลับกันถ้าเป็นลักษณะที่เข้มงวดกว่าที่คาด
อืม
let's say ว่าอาจจะลดได้แค่ครั้งเดียวปีหน้าเนี่ย แน่นอนคนนักลงทุนเนี่ยจะกลับอะไรที่กลับไปอะไรที่เขามองว่าชัวร์
ครับ
ชัวร์ในที่นี้คือบริษัทขนาดใหญ่ที่มี earnings อยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ช่วงนี้ NASDAQ นะครับทำ new high แล้วก็ทำให้หุ้นพวกตัวใหญ่นะครับกลับไป perform ได้ในช่วงนี้นะครับ แต่สังเกตนิดนึงก็คือหุ้นตัวใหญ่ที่ perform ในช่วงนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่ตัวที่เป็นแบกตลาดมาก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นเหตุผลในช่วงนี้ที่ตลาดพวกนี้ขึ้นแล้วดาวโจนส์อาจจะดูไม่ค่อย
อืม
perform เท่าไหร่
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้ากลับกันออกมา message บอกให้ สาม ครั้ง dot plot ออกมาเนี่ย
อืม
พวกนั้นกลับมาแน่นอนนะครับอ่าส่วนทำทำ
อ่าฮะ
trade นะครับก็แน่นอนก็ตัวที่พอชอบสุดก็อาจจะเป็น Finance อยู่ช่วงนี้ที่พอมี Fundamental ส่วน Small เนี่ยอาจจะต้องชะลอ และดูรอดู
อืม
Message กับ Fed
ครับ
นะครับคืนวันนี้คืนพรุ่งนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือภาพใหญ่นะครับในเชิงของตัวกลยุทธ์ทีนี้ถ้าในในมุมกองนะครับสำหรับสัปดาห์นี้หยิบตัว เอส ซี บี นะครับ ยู เอส Short Duration
เอา safe เลยว่างั้นเถอะ
High Income Bond ก็คือ
อ่า เอส ซี บุชี
ยู เอส High Yield นะครับซึ่งจริงๆกองตราสารหนี้เนี่ยคือเราเล่าให้ฟังค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับทีเนี้ย
อืม
อาจจะเพิ่มทางเลือกมาสมมุติว่าคนแบบมองเรื่องของตัว Trump Trade นะครับหรือนโยบายที่
อืม
benefit กับกลุ่มที่เป็น ยู เอส ตัวเล็ก ตัวกลางลงมาเนี่ย
ครับ
นะครับก็ถ้าเป็นหุ้นก็คือพวกหุ้น mid small แต่ถ้าเป็นตราสารหนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นตราสารหนี้ระยะสั้น
อืม ตราสารระยะสั้น ครับ
แล้วก็เน้นพวก high yield ซึ่งจริงๆ ตลาดใหญ่สุดก็คืออยู่ใน ยู เอส
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าทีเนี้ยทำไมเราหยิบ short duration มา
เน้นไฮยิวเลยเหรอ
อ่าตอนนี้ high yield อันนี้เป็นทางเลือกนะ
อืม ครับ
หยิบมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ แล้วถ้าสมมติ message ของเฟดคืนนี้หรือคืนพรุ่งนี้ออกมาแล้ว
เราจะออกรายการนี้อีกทีวันอาทิตย์นะครับมันอาจจะสับสนเรื่องเวลานิดนึงอืม
คือ อาทิตย์อ่า เวลานิดนึง ซึ่งถ้าออกมา message ไม่ได้เข้มมากกองนี้น่าจะไปได้ต่อนะครับ
อืม ครับ
ก็หยิบมา prep ไว้นะครับ ว่าถ้าสมมติตลาดมันเข้าทางก็จะหยิบมาลงทุนได้นะ แต่ที่แน่ๆเราหยิบมาเป็นตัวที่เรียกว่า short duration นะครับ หมายความว่าตราสารหนี้ที่ลงผ่านกองทุนนี้จะมีอายุตราสารหนี้เฉลี่ยเนี่ยนะครับไม่เกินปี สอง ปี ก็เผื่อเอาไว้ในกรณีที่สมมติ Trump มาแล้วผิดทาง หมายความว่า
ครับ
ผิดจากคาด เพราะว่ามันก็เอาแน่นอนไม่ได้นะ สมมุติว่ามาแบบ tariff จ๋าๆเลยนะครับ หรือว่าเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของคน immigrant ผู้อพยพที่เข้มงวด จนทำให้ตลาดแรงงานเนี่ยกลับไปเร่งตัวอีกรอบหนึ่งก็ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยขึ้นมาแรง ซึ่งอันนั้นยิวจะเด้งแรงนะครับ ถ้า duration ยาวเนี่ยเจ็บหนักนะครับ แต่เราเน้นตัว short duration ก็จะช่วย save ได้นะครับ ซึ่งอย่างกองเนี้ยนะครับ เอส ซี บี ยู เอส High Yield นะครับ ตัวนี้ก็จะลงผ่านตัว เอ เอ็กซ์ เอ นะครับ ยู เอส Short Duration High Yield นะครับ
อืม
หลักๆก็จะผู้จัดการกองทุนก็บริหารมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยกองตราสารหนี้เนี่ยพยายามเลือก name ที่เป็นเกี่ยวข้องกับประกัน เพราะเขา
ครับ
mandate สำคัญของประกันคือเขาบริหารพวกตราสารหนี้เยอะนะครับ
ครับ
ก็เลย เอ็กซ์ เอ เนี่ยเป็นเจ้าหนึ่งที่ทำได้ดี
อืม
นะครับอ่า performance track record ที่ผ่านมาเนี่ยก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ Morningstar ก็ สี่ ดาวนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือสไตล์การเข้าไปลงทุนเนี่ยเวลาเลือกอ่าทางตราสารหนี้เนี่ยเคยคุยกับผู้จัดการกองทุนเขาเนี่ยเขาเลือกเหมือนหุ้นนะพี่กวีตำแหน่ง
อืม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 
ก็คือดูเจาะเป็นเหมือนสไตล์แบบ bottom up อ่าบริษัทเลย
ครับเป็นดูบริษัท
แล้วก็ที่สำคัญคือเล่นกลุ่มที่เป็นสิ่งที่เรียกว่า high yield เนี่ยแน่นอนมันมี high risk high return เนาะ yield สูงความเสี่ยงก็สูงเหมือนกันเพราะว่า
ไม่มีแมกโนเลียนะไม่มีคุณกูแมกโนเลียนะ
ไม่มีครับ <laughs> โอเค โอเค
โคตรไฮยิว เลย
high yield ซึ่ง key สำคัญเวลาเล่นพวก high yield คือต้องคุณต้องดูเหมือนเหมือนเป็นหุ้นตัวหนึ่งเลยนะ
ครับ
แล้วสำคัญคือเรื่องดูพวก cash flow
ครับ
projection อันนี้สำคัญคือมีมีกระแสเงินสดมาจ่ายไหมอ่าคุณกู้แหละ
อืม จริงๆถ้าหุ้นกู้อะอย่างหุ้นกู้อย่างเงี้ยไฮยิวเงี้ยไฮยิวเงี้ยอย่างเอาบ้านเราเงี้ยสมมติถ้าเป็นแมกโนเลียสมมตินะเอาง่ายๆคือรู้อะไรว่ามีความเสี่ยงแต่รู้อะไรว่าข้างหลัง
อ่า อ่าอ่า อ่า
back ดี
อยากดี
อะไรประมาณเงี้ยมันคือแบบมันก็คือมั่นใจว่ามันไม่เจ๊งอะแต่ไฮยิวนะอืม
ใช่ ครับ ครับ แต่ถ้าสำคัญก็คือพวก fund manager ต่างประเทศพวกเนี้ยเวลาเขาไปคุยกับเขาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็มีโมเดลที่เป็น project cash flow จริงๆนะ
ครับ
เออแล้วก็พยายามมองข้ามประเด็นพวก
โอ้แล้วเขาลงทุนเป็นร้อยๆบริษัทเลยนะ
ใช่แล้วบริษัทใช่
เขาข้อดีของกองทุนคือเขากระจายความเสี่ยงไงมันมันเวลากองไอ้หุ้นกู้มันมันมัน
กระจาย ใช่ default อ่า
default มันก็ default แบบไม่ได้เยอะหรอกโดยอดีตมัน default น้อย default มีนะแต่มันไม่ได้เยอะพอกระจายความเสี่ยงหลายๆบริษัทมันก็จะช่วยให้เราลดความผันผวน
มันก็จะเจ็บตัวไม่เยอะ ครับ ใช่แล้ว ครับ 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 อย่างอย่าง ยู เอส High Yield ครับ Track Record ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ถ้าดูเป็น default rate ต่อปีเนี่ยนะครับ อยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
โอเค
แต่กองเนี้ยนะครับ Fund Manager เนี่ยตั้งแต่มีตั้งกองมา สองพันปี
อืม
สองพันสอง
ครับ
จนถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เลือกออกมาแล้วนะมี default แค่ สอง ตัว คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับสิ่งที่เขาลงทุนเนี่ยมันไม่ไม่ถึง
อืม อ๋อ
ไม่ถึงไม่ถึงห้า ห้าสิบ pip หรือว่า
ครับ
ห้าสิบสตางค์
ครับ อืมอืม
เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ครับ
ก็ถือว่าน้อยอืม
แล้วก็ถ้าดูในในเชิงของตัวอ่าเราไปเน้นที่อ่าวิธีเลือกแล้วกัน อย่างที่เน้นว่าเวลาเลือก high yield จุดสำคัญคือเขาเน้นเรื่องของอ่า risk risk ในที่นี้คือเรื่องดูเรื่องของเครดิต
ครับ อืม
แต่ credit rating ส่วนใหญ่เขาจะมี internal credit rating
โอเค
ที่ที่แบบใช้ประเมินเองมากกว่าใช้เป็นพวก
ไม่ไม่ไม่ไว้ใจกูดี
third party
เอส แอนด์พี
อ่าแล้วก็ที่สำคัญทางด้านซ้ายคือเวลาเขาทำเนี่ยต้องมีโมเดลที่เป็น project เรื่องของ financial cash flow และที่สำคัญคือเล่น
อืม
high yield การเล่นสั้นๆ มันดียังไงคือเรื่องของเวลาเรามองนะครับภาพเรื่องของ cash flow ที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันมีสิ่งที่ว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า visibility
อืม
นะครับคือเรามองเห็นได้อนาคตอันใกล้ได้ดีกว่าเรา project ไปเป็น ห้า ปี สิบ ปีนะครับอันนี้ก็จะช่วยในการเป็นกองที่เรารู้สึกว่าเออ short duration มันก็มีประโยชน์ในส่วนตรงนี้อยู่ ถ้าสมมติถ้าคุณจะเล่นพวกที่เป็น
ครับ
high yield นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เขาทำซึ่งอย่างกองเนี้ยก็จะเน้นสไตล์ที่เป็น bottom up มากกว่าที่จะไป timing ตลาดว่าสมมติช่วงนี้ยิวจะขึ้นยิวจะลงแล้วไปเล่นตัว duration duration สั้นหรือ duration ยาวเขาไม่ใช่แบบนั้น
ครับ
เขาเน้นลงทุนในหุ้นเนี่ยสไตล์ที่เป็นเหมือน purely bottom up เลยนะครับก็จะเป็นสไตล์ของกองนี้นะครับของกองทุนหลัก
อืม
ซึ่งถ้าดูนะครับในในภาพทางด้านซ้ายเนี่ยในเรื่องของตัว yield ที่นะครับของกองเนี่ยที่เขา
อืม
run มา ถ้าเทียบกับช่วงเฉลี่ยในอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างสูงนะครับซึ่ง
ครับ
การลงทุนในตราสารหนี้ถ้ายิวปัจจุบันอยู่สูงค่ากับค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะมีในเรื่องของโอกาสที่spread มันจะหดตัวแล้วก็ทำให้เกิดผลประโยชน์ในเรื่องของ capital gain ของกองได้อีกส่วนหนึ่งด้วย
อืม อ่า โอเคยิวลงก็ capital gain ครับ
ตัว gain เพิ่มแล้วก็นอกเหนือจากที่เราได้ running อยู่นะครับซึ่งปัจจุบัน running yield ของกองเนี่ยอยู่มาสัก หกเปอร์เซ็นต์ต้นๆนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสมมติคนมีเรียกว่า
ครับ
shelf บนตราสารหนี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วทีนี้ถ้าดูใน
อืม
space ในตลาดเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก สาม กองนะครับ
ครับ
ทีนี้ที่เราชอบก็คืออตัว เอส ซี บี ยู เอส High Yield ตัวนี้แม้ว่าจะไม่ใช่ตัวที่สร้าง Return ได้สูงที่สุด แต่ถ้าดูในเชิง
อืม
Risk Reward นะครับเทียบกับความเสี่ยงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับที่สุดกองหนึ่งในตลาดเลยแล้วก็เลยหยิบกองนี้มานะครับ
ครับ
ส่วน ถัดมานะครับดูในเรื่องของตอนนี้ลง sector อะไรบ้างนะครับก็จะลงในฝั่ง ยู เอส แล้วก็มีแคนาดาคือ North America รวมกันเนี่ยประมาณ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าดู sector เนี่ยเขาค่อนข้างกระจาย
ครับ
เพราะว่าต้องต้องต้องเรียนต้องเรียนอย่างนี้ครับตลาด High Yield ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออยู่ในอยู่ใน ยู เอส
อืม
Choice เขาจะค่อนข้างเยอะ
ครับ
มากนะครับแล้วก็ถ้าดูในเรื่องของตัวอ่า duration ปัจจุบันนะครับก็อยู่ประมาณสักปีกว่าๆ
อืม
yield อยู่ประมาณสักหก หกเปอร์เซ็นต์ต้นๆนะครับแล้วก็ในแง่ของการกระจายความเสี่ยงเนี่ยก็จะอยู่นะครับมีประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตัว
อืม
เพราะฉะนั้น exposure ต่อตัวเนี่ยมันจะไม่เกินเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าดู ในส่วนของตัวที่เป็น ผลในอดีตที่ผ่านมาว่าลง High Yield แล้วเนี่ยนะครับมีการ default ไหมเมื่อกี้อย่างที่เรียนว่าเกิดการ default แค่ สอง ตัว
ครับ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณแค่ไม่ถึงไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่าน้อยมาก
อืม อืม
ส่วนถ้าดูตัวเนี้ย top สิบ holding จริงเราแทบไม่รู้จักหรอก แต่ว่า
อืม
ในยะจะให้ดูว่าตรงนี้ครับ exposure ที่เขากระจายนะครับ แม้ว่าตัวที่เป็นอันดับหนึ่ง
เนี่ย high yield เพราะว่า rating ต่ำ
rating ต่ำ
สังเกตได้ดีนะครับ จะออกมาเป็นแบบ
นะครับ
double B ก็คือออกจะเป็นในแนวที่ไม่ใช่
ใช่
investment grade กรอนบอลนะอืม
มันเกรดลงมา อ่าใช่ แต่ว่าก็ต้องอาศัยเรื่องของ credit model อ่าในการเลือก
ต้อง ต้องไปแงะเอาออกมา
ใช่ครับ แล้วก็ดูตรงนี้ exposure ข้อดีคือเขาเวลาเขากระจายเนี่ยน้ำหนักต่อตัวมันไม่ได้เยอะ
ครับ
นะครับ ถ้าสมมุติเกิดเหตุที่เป็น default มาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลกระทบเยอะเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ส่วนในแง่ของอ่าอันนี้คือกองทุนที่เราแนะนำสัปดาห์สัปดาห์นี้
ครับ
นะครับคือ เอส ซี บี ยู เอส High Yield
อืม
ส่วนถ้าดูในเชิงที่เป็น tactical นะครับก็อย่างที่เรียนว่าตอนนี้ถ้าพอเข้าได้เลยคือพวก finance
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวตอนนี้ yield พอเร่งตัวขึ้นมานะครับเป็นจังหวะเข้าพวกที่เป็นพวก income asset อย่างพวก G-Prop แล้วก็เมื่อกี้ที่คุยกับพี่วีก่อนก็คือว่าถ้าลงพวก
อืม
utility พวกโรงไฟฟ้าที่เกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์เนี่ย
อืม ครับ พลังงาน และ Data Center
อ่าพวก Data Center เนี่ยพวก
อืม
เค เอฟ จี Prop หรือว่า เค จี Infra ที่แนะนำเมื่อ สองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เล่นได้นะครับช่วงนี้
อืม อ๋อนี่อันนี้ เค จี เคเอฟ
อ่ะ
จี Prop นี่ก็ Infra
G Prop เป็น Infra นะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของเขาจะเป็น property ที่ universe กว้างกว่า
อ๋อ
แต่ว่าถ้า เค จี Infra ที่คุยไปเมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเป็นแบบ utility เยอะหน่อย คือ
อ่า
จำได้ตอนนั้นคือมันจะมีบริษัทใน Top Holding เนี่ยที่เป็นตัวผลิตกระแสไฟฟ้าประมาณ หกเจ็ด ตัวเลย
ครับ
นะครับก็จะตรงตรงจุดขึ้นไปอีกอ่ะ
อ่าตรงกับที่อืม
ส่วนตัวที่เป็นตัวเล็กนะครับก็รอจังหวะดีกว่านะครับเราดู message ของ Fed ในช่วงวันคืนนี้คืนพรุ่งนี้นะครับว่าโทนมันจะเข้มกว่าที่คาดไหมถ้าเข้มกว่าที่คาดกลุ่มที่เป็น
ครับ
small cap นะครับพวกนี้อาจจะต้องบอกบอกเลิกไปช่วงหนึ่งก่อน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็กลับเข้าไปเล่นใหม่ตอนตลาดที่
แต่ผมว่าเฮลระยะยาวมันก็ยังเป็น
health ระยะยาวโอเค
มันเป็นเทรนด์ของมันนะอืม
ใช่ใช่คือ health เนี่ยอีกจุดหนึ่งถ้าจะเข้าได้สำหรับคนเล่นระยะยาวเนี่ยรอประกาศนโยบายจากทาง Trump ก่อนเพราะว่าที่ลงรอบนี้จำได้ไหมฮะว่ามีเขาตั้งคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นคนที่เป็นโรเบิร์ตเอฟเคนเนดี
ครับ
จูเนียร์ซึ่งคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อในวัคซีนเลยแต่มาดูกระทรวงที่เป็นอ่าใช่
อ่าอ่า อ่า ดีดีดีเขาจะได้เข้ามาที่ประเทศรักษาประเทศไทย
ใช่ <laughs> โอเคนะครับก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เรามองว่าถ้ารอ price in เรื่องข่าวร้ายจากนโยบายของ Trump ไปมากพอสมควรแล้วเนี่ยก็กลับไปเล่นได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับของกองทุน
ส่วน สัดส่วนการลงทุนยังเหมือนเดิม
ออกมาเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโอเคครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็ดูเหมือนสหนึ่งว่าเข้ายิ่งใกล้ Trump เข้ารับตำแหน่งแบงก์ก็จะผมเองก็จะมองเหมือนกันก็คือว่า play safe ไปก่อน
เปลี่ยนไว้ก่อนดีกว่า
ช่วงนี้เรายังไม่ไว้ใจกว่าจะรับตำแหน่งก็ปลายเดือนมกราคม
ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าระหว่างทางนี้จะเกิดอะไรขึ้นตลาดจะคงมีความผันผวนน่าดูเลย ช่วงนี้ก็ไปหยุดคริสต์มาส
สบายใจก่อน
อ่าแล้วก็ปีใหม่อย่างมีความสุขนะครับ
ครับ
เรามาเริ่มต้นหลังที่ Trump เข้ามาดีกว่าหรือ จะย้ายเงินลงทุนก็หาที่มัน play safe
ครับอย่างที่อย่างที่เล่าคือตราสารหนี้นี่ safe อ่า
นะครับ เรื่องตราสารหนี้อ่ะตราสารหนี้เนี่ยมันมีความ
safe สุดมาก
safe ที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับหุ้นนะไม่ได้บอกว่า
ครับ
safe ที่สุดไม่ได้บอกว่า
อืม
safe แบบไม่มี
ครับ
ไม่มีโอกาสสูญเสียนะแต่ก็ถือว่าโอกาสสูญเสียน้อยอย่างแม้กระทั่งวันนี้เนี่ยกองกองทุนไทย อี เอส จี
ครับ
ซึ่งมันมีสองแบบให้เลือกนะคือเรื่องหุ้น
กับตราสารหนี้
กับตราสารหนี้คือตอนนี้ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าผมเอาตราสารหนี้ดีกว่า
กลายเป็น <laughs>
<laughs> ผมก็ไม่ไว้ใจ
ครับ
ตลาดหุ้นไทยเหมือนกันเพราะว่ามันลงแล้วมันไทย อี เอส จี มันลงเจ็ดปีถูกไหม
อ่าประมาณอ่า
กี่ปีอ่ะห้าปีอ๋อห้าปี
ห้าครับ ประมาณห้าละ
ซึ่งในห้าปีคืออ่ะถ้าผมพูดนะในระยะยาวอ่ะมันก็น่าจะกลับมาได้แหละตลาดหุ้นไทยห้าปีมันก็พอลุ้นนะเพราะว่าตอนนี้ดัชนีก็ไม่ได้ถือว่าแบบเออไม่ถูกหรอกแต่ก็ไม่แต่มันมันแพงเพราะว่าเดลต้าแอดวานซ์อะไรก็ว่าไป
ครับ อืม
แต่ระยะยาวโอเคเพราะฉะนั้นถ้าจะลงอ่า อี เอสจีเป็นหุ้นน่ะผมว่าปีหน้าน่าสนใจ
อืม ครับ ครับจริงมี strategy อย่างนี้ครับคือถ้าสมมติตอนนี้ปีนี้ไม่มั่นใจเลเวลตลาด
อืม อืม
สามารถลงทุนในตราสารหนี้เพื่อล็อก benefit ก่อนแล้วค่อยไปสวิชปีหน้าได้ครับอันนี้ทำได้
ใช่หลักถูก ปีหน้าได้ อืมอันเนี้ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่บอกว่าเราก็ตราสารหนี้ก่อน
อ่า ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยหา timing ในการสวิชตอนที่ตลาดหุ้นปีหน้ามันมีความผันผวนแล้วลง
จริงๆ ไอเดียเนี่ยคล้ายกับต่างประเทศนะเพราะ
มันสวิชได้ทุกทุกวันถูกไหม
อืม ได้ทุกวันครับ
เออ
แต่ส่วนใหญ่ก็พยายามเน้นบลจที่มีกองหลากหลายเพราะว่าถ้าสวิตช์จริงๆข้ามบลจทำได้แต่ว่าจะมีเรื่องเอกสารเยอะ
ค่าธรรมเนียมด้วยพี่
ด้วยใช่คือแนะนำว่าเป็นสวิตช์บลจเดียวกันดีกว่า
ใช่คือผมมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปบอกให้เนี่ยผมจะสวิตช์จากกองของคุณอะมาอีกอีกบลจหนึ่ง
อืม บลจหนึ่งจะยาก
ทางนู้นแม่งชาร์จแล้วแบบโอ้โหมโหฬารจนแบบเออ
ใช่ อ่า
แล้วแล้วยังมีหน้ามาพูดอีกนะคุณก็ย้ายของที่อื่นมาหาเราสิ
อ๋อโอเค
คือแม่ง คือแบบโอ้พี่
ครับครับ
พี่ทำอย่างนี้ผมหมดศรัทธา
ใช่
บลจพี่เลยนะนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าเราตั้งแพงเพื่อให้คนอื่นเนี่ยย้ายมาแล้วไม่ให้ตัวเองเนี่ยย้ายไปเออเป็นกลยุทธ์ที่แบบมันก็บอกก็ก็มาทุนดีจริงๆนะเพราะว่าเราย้ายคือเราซื้อแล้วเราต้องสตั๊กอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าผมจะอายุห้าห้าแล้วพี่เดือนมีนาเนี้ยผมอายุห้าห้าแล้วพี่เดี๋ยวผมจะไปเอาของพี่ออกนะ
ครับ ใช่ ใช่ ครับ ครับ ใช่ <laughs> เออ
เดี๋ยวผมจะทำไว้ว่าคุณพูดอย่างนี้กับผมพอห้าห้าปุ๊บเนี่ยห้าห้าแล้วออกได้เลยถูกป่ะ
ใช่ถ้าครบแล้วอ่าถ้าถือมาเกินห้าปีออกได้เลยครับ
พออายุห้าห้าปุ๊บเนี่ย ถึงมาเกินห้าปีผมลงทุนมาหลายปีแล้วอ่ะนั่นซื้อซื้อมาไม่ถึงสามปีอ่ะผมซื้อ
อืม สามปีก็อาจจะต้องบวก
ไม่ผมซื้อมาแล้วสิบปีกองนี้ผมผมซื้อมาตั้งแต่อายุยี่สิบหก
อ่า ถ้าถ้ามายี่สิบหกอย่างเงี้ยออกได้ปกติใช่
คือออกได้ปกติต่อให้ผมซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว
ถ้าสมมติซื้อปีที่แล้วเพื่อใน อาร์ เอ็ม เอฟ ต้องรอบวกไปอีกห้าปี
ไม่อ่ะใช่แต่ว่าถ้าซื้อมาตั้งแต่อายุยี่สิบหกจนถึงอายุห้าห้าแล้วต่อให้ต่อให้ผมซื้อ
อ่าถ้าเงินก้อน
อาร์ เอ็ม เอฟ เมื่อปีที่แล้วผมก็เอาออกได้ถูกป่ะเพราะมันอายุเพราะมัน
ได้ใช่ครับไม่เกี่ยวกับเงินมองมองเงินเป็นคนละก้อนกัน
มองเงินคนละก้อนกันอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะได้เงินก้อนเดียวกันดิคือทั้งหมดทั้งตัววันอายุห้าห้าคุณเอาออกได้หมดแต่ขอให้คุณลงมาเกินห้าปี
ใช่ครับ อ๋อหมายถึงอ่าอ่า ครับใช่ครับ ครับใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหมถูกไหมเออเพราะบางคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยถ้าลงทุนห้าปีเนี่ยหมายถึงว่าฉันจะลงทุนตั้งแต่อายุยี่สิบหกจนถึงอายุห้าห้าพออายุห้าห้าไอ้ไอ้ที่เราลงทุนตอนอายุห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองยังเอาออกไม่ได้
อืม อ๋อครับ
มันเอาออกได้ถูกป่ะเออจะได้เข้าใจว่ามันทั้งก้อนนะเดี๋ยวของคุณทำไมก็พอเราจอ
ครับครับ โอเคครับ
ผมจะไปเอาออกอ่ะขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่กับรายการ
ครับ
Pi Fund Pick นะครับชอบแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมนะครับสัปดาห์เว้นสัปดาห์มาเจอกันว่ากองไหนน่าสนใจแล้วก็อัปเดตตลาดหุ้นตลาดทุนตลาดตราสารหนี้รวมถึงธีมการลงทุนใน
ครับ
sector ต่างๆด้วยนะครับขอบคุณน้องแบงค์มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ